นะครับ คือการรับรองมาตรฐานแผนชุมชนเนี่ยแต่ทำคำของงบประมาณแล้วพอตัวเองไม่ได้ ก็จะมีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย คิดมาแล้วเสนอขึ้นมาไม่ได้ นั่นอย่าไปคิดเลย นะครับแต่จริงๆวิธีคิดมันก็ไม่ได้คิดถูกด้วยความถูกต้องนะครับ ทำไงกิจกรรมขึ้นมา เช่นฉันอยากจะลาดยางถนนฉันอยากจะขุดบ่อน้ำฉันอยากจะสร้างอาคาร นะครับฉันอยากจะทำศาลาวัดศาลาริมแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่ นี่คือวิธีการคิดแบบเก่าๆและสิ่งเหล่านี้เองเนี่ย ก็ ไม่พยายามไม่พยายามทำความเข้าใจ นะครับเพราะฉะนั้นตรงด้านนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นเวลาคิดเป็นระบบเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยคิดกันแต่อยากได้เงิน นะครับผมมาจับงานที่นี่สองปีผมก็เลยว่า หน่วยงานที่นี่อยากได้เงินอยากมีกิจกรรมโดยเฉพาะหน่วยราชการต่างๆเนี่ยอยากจะมีกิจกรรมโครงการถ้าไม่ได้งบประมาณปีห้าแปดที่กำลังพิจารณาอยู่ในส่วนของคสชเนี่ย ผมบอกสำนักงานจังหวัดบอกเมื่อก่อนสำนักงานจังหวัดพอคณะทำงาน ยุทธศาสตร์แต่ละด้านเสนอขึ้นมา คิดยังไงมาเอาหมดเลยไม่ได้แล้ว ไอ้ขืนอย่างนี้มันต้องแบบแบ่งปันกันเลย โอ้ประเภท นั่งคุยกันแล้วก็ หน่วยงานไหนไม่ค่อยงานไหนมีส่วนร่วมก็มีงบประมาณแล้วงบประมาณดูเหมือนจะดีนะครับท่านครับ ยุทธศาสตร์ดูเหมือนจะดีแต่เวลาปฏิบัติเนี่ยพอลงเนื้อในแล้วเนี่ย มันไม่เกิดประโยชน์ไม่เกิดมรรคไม่เกิดผลประเมินผลงานไม่ได้เพราะที่ผ่านมามันไม่มีการประเมินมีเพียงแต่ว่าทำไปแล้วจบแล้วจบกัน แล้วปีนี้เนี่ยผมเบรกไปหลายโครงการไม่ให้หลายโครงการเพราะพอถึงเวลาแล้วเนี่ยอยากจะมีกิจกรรมมาทำแต่เพียงแต่ว่า กิจกรรมที่เรามาทำเนี่ยบางทีมันไม่สอดรับกันหรอก นะครับและอีกอย่างหนึ่ง บางทีเงินมันไปฟูอยู่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือเงินบางส่วนมันไปอบรมมันก็มากกว่าอบรมแล้วมันไม่เกิดประโยชน์ แล้วอบรมเนี่ยขนาดนี้เดี๋ยวเดี๋ยวประมาณกลางเดือนนี้นะครับ เดี๋ยวก็ต้องติดตามงบประมาณปรากฏว่าทุกหน่วยงานอบรมพร้อมกันหมดเลยครับกรกฎาสิงหา ปรากฏว่าคนถูกอบรมเนี่ยไม่มีเวลาทำงาน นะฮะคนอบรมไม่มีเวลาทำงานเพราะอะไรมันต้องวิ่งไปอบรมให้กับหน่วยนั้นหน่วยนี้เพื่อให้ครบ นะครับเนี่ย สำนักงานจังหวัดมายัง ออกมาแล้ว นะครับเนี่ยผมบอกอ้อยเนี่ยปีงบปีห้าแปดเนี่ยเราตัด นะกิจกรรมบางอย่างของ เอ่อยุทธศาสตร์จังหวัดออกไปเยอะเลย คือเราเราไม่ตามใจเหมือนเก่าเหมือนเก่านี่พอ เอ่อ แต่ละด้านคิดอะไรมาแล้วให้หมดอันนี้เราไม่เอาแล้ว เพราะนั้นมันก็จะกลายเป็นการฮั้วกัน ซึ่งเราเห็นว่าบางบางอย่างเนี่ยมันจะต้องกระจายและบางอย่างอย่างเช่น อันนี้ที่ผมพูดนี่ไม่ใช่ว่าผมพูดนะมันมันจะเกี่ยวกับแผนชุมชนเราเนี่ยนะครับ นะครับเราทุกวันนี้เนี่ยเราก็ปรับใหม่ ให้สำนักงานจังหวัด เราบอกว่าจุดอ่อนมันอยู่ที่อำเภอ มันมีแผนหมู่บ้านชุมชนนะครับ แผนพัฒนาองค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ยก็มีอยู่แผนพัฒนาตำบลไม่มีถามว่าแผนพัฒนาตำบลมาจากไหน โอ้โหผมฟังแล้วเศร้าใจบอกแผนพัฒนาตำบลอยู่ที่อปทมันไม่ใช่ เนี่ยเขาไปคิดว่าแผนพัฒนาตำบลคือแผนองค์กรปกครองท้องถิ่น ในของอำเภอนะวันก่อนนี้ผม ไปเป็นประธานเปิด อบรมในเรื่องของเอ่อ พวกปลัดอำเภอมีพนักงานอำเภอด้วยมีเกษตรอำเภอด้วยมั้ง ในการที่จะจัดทำแผนพัฒนาอำเภอให้องค์ความรู้แล้วก็ ให้เกิดความสนใจและหาคนที่มีองค์ความรู้เรื่องนี้เข้ามาช่วย พวกคนบอกอยู่ที่แผนอปทบอกไม่ใช่ นะครับแผนพัฒนาอำเภอจริงยุทธศาสตร์อำเภอไม่มี แต่เวลาเรามีงบประมาณมา จะลงไปเอาก็คุยกับผู้ว่า กับทางสำนักงานจังหวัดว่าเราจะทำไงให้มันเป็นระบบมีการสอดรับกันส่งต่อส่งต่อกัน นะครับก็เลยเห็นว่าจุดอ่อนเนี่ยคือแผนพัฒนาอำเภอกับแผนพัฒนาตำบล ซึ่ง องค์กรคณะกรรมการในส่วนนี้มันมันมีอยู่แต่ไม่ขับเคลื่อนนะครับแล้วผลผลิตที่ออกมา ก็ไม่ไม่เป็นเป็นยุทธศาสตร์ของอำเภอ ทุกคนบอกว่าผมทำวิสัยทัศน์ทุกคนบอกว่าผมทำตามขั้นตอนต่างพอเข้าจริงๆมันไม่ใช่ครับส่งลงไปที่อำเภอให้ทำไปในสามวันห้าวัน ปรากฏ ท่านครับเชื่อไหมครับว่ามันเกิดความวุ่นวายสับสนอลหม่านอย่างยิ่งในการที่จะเสนอโครงการเข้ามาหาจังหวัดเพราะอะไรมันไม่มีต่างคนต่างไปบรมมาตุ้มในพื้นที่ ทำโครงการกิจกรรมซึ่งมันไม่สอดรับกันมีอยู่อำเภอหนึ่งอำเภอเชียงม่วน เชียงม่วนหรือปงผมจำไม่ได้เสนอทำถนนลาดซีเมนต์อย่างดี ว่าโอ้โหยาวเฟ้ยเลยแต่แยกเป็นสองโครงการกลัวว่าจะน่าเกลียด และเงินไม่ใช่เงินแสนเงินเป็นล้าน แล้วปลัดอำเภอที่มาชี้แจงเนี่ยโอ้โหผมฟังแล้วบอก มันไม่ได้มีความรู้เลยหนึ่งแล้วอีกอันหนึ่งก็คือว่า พูดไปก็คือแบบ เขาเขาเสนอมาไงท่านคิดดูอย่างเงี้ย นะครับ เนี่ยคือ มันมันมันคือมัน เราจะทำยังไงที่จะถักทอเข้าหากันนะครับเนี่ยมีองค์ความรู้อยู่ในพื้นที่ต้องใช้ ในที่ประชุมในอำเภอผมบอกว่าให้ในอำเภอใช้พัฒนาการอำเภอให้เยอะๆในเรื่องของการจัดทำแผนทำทำยุทธศาสตร์ อย่างน้อยเนี่ยมันมันมีระบบจากพื้นล่าง ให้ไปเอาเงินจากยุทธศาสตร์จังหวัด ถ้าบางหน่วยงานที่อยู่ในจังหวัดไม่สามารถเอาเงินจากยุทธศาสตร์จังหวัดมาได้ ถือว่าขาดศักยภาพในการทำงาน มันกลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้ฟังก์ชันเอาเงินไปโปะไว้ส่วนกลาง นะครับ แล้วไปทำโครงการ พอปลายปีเงินไม่ทันก็ส่งส่งส่งมาเพื่อที่จะหนีในเรื่องของการติดตามเรื่องการเบิกจ่ายงบประมาณ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นผลสุดท้ายปรากฏว่าฟังก์ชันเนี่ย อย่างของกระทรวงแรงงานเนี่ย อบรมเรื่องแรงงานปรากฏไม่เคยส่งเงินมา แต่มาใช้เงินจากยุทธศาสตร์จังหวัด เพราะผมคุมแรงงานอยู่เห็นเห็นเลยว่า จัดหางาน นะครับ ฝึกอบรมพัฒนาฝีมือแรงงาน สวัสดิการ สวัสดิการแรงงานต่างมาเอาเงินตรงนี้หมดเลย แล้วก็เป็นงานฟังก์ชันปกติที่ใช้เงินควรจะใช้เงินจากกรมของตัวเอง กรมต้องจัดสรรมา แต่ไอ้เงินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านมันเป็นเงินเรื่องยุทธศาสตร์ของจังหวัด ที่ เราต้องดูไม่ใช่ว่าเอาเอาเอางบแบบปกติมาใช้ เนี่ยมันกลายเป็นเอางบปกติ มาใช้งบประมาณจากในส่วนของจังหวัด อันนี้ปรากฏว่าผลสุดท้ายงบยุทธศาสตร์จริงมันก็ไม่ได้ใช้งานตามวัตถุประสงค์ของการที่เขากำหนดว่าเป็นยุทธศาสตร์จังหวัด อันนี้เพราะฉะนั้นฝากทาง ท่านพัฒนาการอำเภอพัฒนากรตำบลด้วยนะครับ ในส่วนเหล่านี้เนี่ย การที่เราจะทำ ยุทธศาสตร์นะครับ และทำ ประเมินไอ้เรื่องแผนชุมชนเนี่ย เมื่อกี้ผมก็ถามว่าแล้วแผนชุมชนแล้วแผนไม่มีคำว่าแผนหมู่บ้านเหรอ มีไหมหมู่บ้านไม่มีหมู่บ้าน มีแต่แผนชุมชนเพราะแผนชุมชนเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าท้องถิ่นก็บอกเนี่ยถ้าชุมชนก็คือหมายว่าพื้นที่ที่อยู่ในเขตองค์กรปกครองท้องถิ่น นะครับ ไม่มีหมู่บ้าน เนี่ยแผนมาตรฐานแผนชุมชนจังหวัด ทางกมทางปกครองก็ถือว่า เพราะนั้นก็ต้องไปใส่แผนหมู่บ้านขึ้นมาอีกอันหนึ่ง อันนี้แผนชุมชนก็คือส่วนมากก็จะเป็นของอบตมั่ง ของเทศบาลมั่งแผนชุมชน เพราะชุมชนมันไม่มันไม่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 เป็นไปตามลักษณะปกครองท้องที่สองสี่ ห้าเจ็ด ในเรื่องของกรรมการหมู่บ้าน นะครับ มันก็กลายเป็นเรื่องของชุมชนก็คือชุมชนที่อยู่ในเขตปกครองท้องถิ่น เช่นชุมชนวัดนู้นชุมชน วัดนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันเนี้ย เพราะฉะนั้นพอนะอะไรขึ้นมาแล้วมันก็เลยแบบทางหมู่บ้านปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้เข้ามามีส่วนร่วมกมก็ไม่ไม่ได้มีส่วนร่วม อันนี้อันนี้ก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเราก็คงต้องต้องมา ให้การรับรองนะครับกรรมการชุดนี้ กรรมการมาครบยังครบ ปกครองปกครองยังไม่มา คือจริงๆเนี่ยผมอยากให้ให้ความสำคัญกับ การประเมินมาตรฐานแผนชุมชนนะ เพราะแผนชุมชนเนี่ย ให้เราจะทำด้านด้านอะไรนะมีด้าน ชายแดนแล้วมีอะไรอีก ยุทธศาสตร์ สังคมปรากฏพอมาปั๊บเราส่งลงอำเภอเนี่ย ก็ขอห้าวันเจ็ดวัน คิดไม่ได้คิดไม่ทัน โอ้โหเละเทะเลยมาถึง มากอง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 ไว้ อย่างอำเภอเมืองแม่ใจดีจะขออบรมเรื่องเกี่ยวจึงปีห้าหก
ค่ะ
และถ้ารวมวันนี้ด้วย
แล้ว เอ่อรวมวันนี้เป็นอีก สี่สิบ หมู่บ้านที่เหลือนะคะ เป็นของปี ห้าเจ็ด ค่ะ
ปีห้าเจ็ดที่จะเข้าในการพิจารณาของกรรมการชุดนี้
ค่ะ รวมทั้งหมดครบหมดแล้วค่ะ แปดร้อยสิบแปด
ก็ครบแปดร้อยสิบแปด
ครบค่ะ
อีกเท่าไหร่สี่ร้อยเท่าไหร่เพิ่มวันนี้สี่สิบนะ
วันนี้ทั้งหมดมัน หนึ่งร้อยสอง หมู่บ้านนะคะ
หนึ่งร้อย
แต่ว่าค่ะ แต่เราเอาของเก่าที่คงค้าง สี่สิบ หมู่บ้านเข้ามาประเมินในปีนี้ด้วย
ไอ้สี่สิบหมู่บ้านที่ไม่สมัครใจใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเราเอามามาเสริมด้วย
ค่ะ
อยู่ในหนึ่งร้อยสอง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นณวันนี้เนี่ยการประเมินรับรองมาตรฐานแผนชุมชนครบหมดแล้ว
ค่ะ
นะครับ และแผนชุมชนเนี่ยรุดวันนี้อายุการ แผนชุมชนกี่ปี
สองปีค่ะท่าน
สองปีต้องประเมินที
ค่ะ ปีละครั้งค่ะ ประเมินปีละครั้ง แต่ว่าอายุของการ
อายุ ครบสองปีเนี่ยสองปีเนี่ยมันก็ต้องมาประเมินใหม่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตอนนี้ครบเจ็ดร้อยแปดร้อยสิบแปด ชุมชนแล้วเนี่ยปีต่อไปเราจะเอาที่ไหนมาประเมินต่อ
หมู่บ้านที่มันมันผ่านมาแล้วในปี
ที่ครบ
ห้าสอง ห้าสามห้าสี่ได้
เห็นไหมนี่ต้องให้ทางด้านนี้พูดทางด้านนี้งงถามแล้วงง ก็หมายว่าคนที่ครบสองปีก็เอามาใหม่
ใช่ค่ะ
นะครับเราใช้งบมาจากไหนเนี่ยมาประเมิน
ของกรมกรมการพัฒนาชุมชนค่ะ
ของกรม อ่าเห็นไหมเนี่ยกรมพัฒนาชุมชนก็ยังดีนะก็จะจัดฟังก์ชันงบตรงนี้มาให้เพราะถือว่าเป็นงานของฟังก์ชัน นะครับ แล้ววันนี้หนึ่งร้อยสองที่เราประเมินเนี่ย นะครับเดี๋ยวผมขอในภาพรวมก่อนว่ามีหนักใจอะไรไหม
เดี๋ยวจะ
อยู่ในเกรดเกรดไหน มี A B C เนี่ย ดูแล้วนี่ เดี๋ยวนำเสนออีกทีหนึ่ง
ค่ะ อยู่ในวาระที่สามค่ะท่าน
เหรอจะนำเสนออีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้เอ่อ เดี๋ยวในเรื่องที่ท่านเขียนว่า จังหวัดพะเยาได้ดำเนินการมากี่โดยมีกระบวนการดังนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ท่านพูดให้หน่อย นะครับเรามีกระบวนการอย่างไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นกรรมการวันนี้นะครับต้องขอเรียนอย่างนี้ครับว่ากรรมการในการเอ่อของจังหวัดเนี่ยผมว่า วันนี้ท่านได้ประโยชน์นะครับ ขอขอให้ท่านใช้เวลาและ ดูเชิงลึกหน่อยนะครับท่านเสนอได้เลยครับว่าอะไรควรไม่ควรอย่างไร ซึ่งเมื่อกี้เนี่ย พอดีผมผมมาก่อน ไปปรองดองอยู่ที่สหกรณ์ของสหกรณ์มั้งสหกรณ์เนี่ยตอนเนี้ยผู้ว่าเขากำลังเปิดอยู่ก็เสร็จแล้วผมประมาณนี้ก่อนมีอันหนึ่งที่ผมบอกทางนิติกรของที่ทำการปกครองจังหวัดไปบอกว่าผมฝากนิดหนึ่ง เรื่องเกี่ยวกับผังเมือง จังหวัดผังเมืองรวมจังหวัดเนี่ยพอหมดอายุทีไรนะมันจะมีปัญหาเกิดแก๊ปกว่าจะประกาศผังเมืองรวม ต่อไปได้เนี่ยมันใช้เวลาเป็นปีเป็นปีนี้ทำให้เกิดช่องว่างแล้วก็จะมีการก่อสร้างอาคารก่อสร้างถาวรวัตถุต่างๆนอกเหนือจากกฎหมายผังเมือง บอกว่าลองดูดิว่าถ้าจะใช้กฎหมายผังเมืองเก่าเนี่ย ยืดอายุออกไปจนกว่าจะผังเมืองใหม่จะประกาศในราชกิจจานุเบกษาใช้งานได้เนี่ย นะครับแทนที่จะเปิดช่องว่างไว้แล้วให้ใช้ตามพรบอาคาร สองห้าสองสองอย่างเดียวเนี่ยมันจะเกิดช่องว่างแล้วก็จะมีปัญหาอย่างที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้นะครับ ไอ้ที่มีตึกขึ้นอยู่ริม กว้านพะเยาเนี่ยก็มาจาก เกิดแก๊ปในระหว่าง ผังเมืองหมดอายุ แล้วไปใช้ กฎหมายควบคุมอาคารธรรมดาซึ่งมัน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 ไม่ใช่ นะครับอันเนี้ย นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ก็ต้องขอท่านนะครับช่วยพิจารณาด้วยมีข้อคิดเห็นเสนอแนะอะไรต่างๆช่วยกันเลยนะครับท่านครับ หลักเกณฑ์กระบวนการของการประเมินเชิญทางฝ่ายเลขาเลยครับ ใครพูด เนี่ยที่บอกว่าอำเภอดำเนินการเผยแพร่เป็นขั้นตอนเนี่ย
ขออนุญาตนำเรียนนะคะที่จริงกระบวนการการประเมินนะคะ เราจะเริ่มจากการที่ อำเภอนะคะได้ประชาสัมพันธ์ให้กับหมู่บ้านต่างๆได้ทราบนะคะเพื่อหมู่บ้านจะได้สมัครเข้าในการ รับรองมาตรฐานแผนชุมชนนะคะ
หลังจากนั้นเนี่ยอำเภอโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอนะคะก็จะเป็นผู้ให้ความรู้นะคะในเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะต่างๆในหมู่บ้านตั้งแต่ข้อมูลจปฐกชสคข้อมูลบัญชีครัวเรือนเพื่อไปประกอบในการจัดทำแผนชุมชนนะคะ ให้กับหมู่บ้านชุมชนต่างๆนะคะแล้วหลังจากนั้นหมู่บ้านก็จะ ทาง กรมการปกครองโดยที่ทำการปกครองอำเภอนะคะก็จะมอบหมายให้ผู้รับผิดชอบเนี่ย ลงไปสนับสนุนในการทำแผนของหมู่บ้าน นะคะทุกทุกๆหมู่บ้านนะคะเพื่อทบทวนถ้าหมู่บ้านไหนมีแผนแล้วก็ทบทวนให้เป็นปัจจุบันนะคะเอาข้อมูลใหม่มาวิเคราะห์แล้วก็เอามาใช้ในการปรับทบทวนแผนแล้วก็จะทำรูปเล่มของแผนออกมานะคะแล้วก็ส่ง รูปเล่มแผนฉบับสมบูรณ์ให้กับอำเภอนะคะโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอนะคะเพื่อจะจะเข้ารับการประเมินมาตรฐานแผนชุมชนนะคะแล้วก็เราทางระดับจังหวัดเราก็จะมีการประชุมชี้แจงคณะทำงานประเมินมาตรฐานแผนและคณะกรรมการรับรองมาตรฐานแผนนะคะว่าเอ่อเราจะมีการจัดทำแผน ว่าจะออกไปประเมินเมื่อไหร่จะดำเนินการรับรองกันเมื่อไหร่ยังไงนะคะแล้วก็กำหนดกระบวนการรับรอง นะคะกระบวนการประเมินนะคะว่าจะมีการปรับเปลี่ยน ห้วงระยะเวลาให้มันสอดคล้องกันหรือไม่อย่างไรนะคะอันนี้ในระดับจังหวัดจะเป็นผู้ดำเนินการหลังจากนั้นแล้วคณะทำงานประเมินมาตรฐานแผนซึ่งเป็นคณะทำงานชุดเล็กเนี่ยนะคะกก็จะออกไปดำเนินการประเมินในอำเภอต่างๆทั้งเก้าอำเภอนะคะแล้วก็ คือมาถึงขั้นตอนในวันนี้ก็คือนำเสนอผลการประเมินของคณะกรรมคณะทำงานชุดเล็กเนี่ยนะคะให้กับคณะกรรมการรับรองมาตรฐานแผนได้พิจารณารับรองมาตรฐานแผนหลังจากนั้นเมื่อรับรองแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะมีการประกาศจัดทำประกาศแล้วก็ ใบประกาศมอบให้กับหมู่บ้านชุมชนที่ผ่านการรับรองมาตรฐานแผนเรียบร้อยค่ะ
เชิญท่านท่านอาจารย์เลยครับ
ค่ะนี่ก็เป็นขั้นตอนกระบวนการนะคะตามตามหลักการนะคะ ก็แต่ในทางปฏิบัติจริงอาจจะเพี้ยนเพี้ยนจากนี้นิดหน่อย <laughs> นะคะอย่างที่ เรื่องการสนับสนุนการจัดทำแผน พัฒนาหมู่บ้านและแผนชุมชนนะคะคือมาตรฐานแผนเนี่ยชื่อมาตรฐานแผนชุมชนก็จริงแต่จริงๆเราใช้ประเมินแผนพัฒนาหมู่บ้านด้วยนะคะเพราะฉะนั้นหมู่บ้านปกติเขาก็ต้องมีแผนพัฒนาหมู่บ้านแล้วตามกฎหมายเนี่ยอย่างที่ท่านประธานได้นำเรียนเมื่อกี้นะคะว่าทางอธิบดีกรมการปกครองให้เป็นบทบาทของปกครองนะคะ แต่ในการผลักดันให้มีแผนพัฒนาหมู่บ้านชุมชน ก็บางหมู่บ้านทำ ก็อาจจะมีประสิทธิภาพนะคะ ถ้าหมู่บ้านให้ความสำคัญแล้วก็ส่วนที่เกี่ยวข้องให้ความสำคัญแต่บางหมู่บ้านก็ค่อนข้างฝืดที่จะมี นะคะทีนี้ ในส่วนของพัฒนาชุมชนเนี่ยจะต้อง